สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขออนุญาตอัปเดตนะคะ สีผ้าขาวม้าใหม่ล่าสุดวันนี้คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเนาะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ใช่ไหมสแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาชอบงานผ้าไทย ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อละเอียดแบบนี้นะคะ เห็นที่นุ่มเห็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ที่นุ่มใส่ใช่ไหมเป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะคุณพี่คะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยนะ ถ้ารอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว คุณลูกค้าขาความยาวชุดนะ จะได้อยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วค่ะ แล้วก็ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า เนาะชุดนี้คุณลูกค้าขารอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วนะ ความยาวชุดนะคะ ไม่เกิน สามสิบห้า ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า ค่ะ คุณลูกค้าขาราคาชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท นุ่มก็เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้แหละค่ะนำมาตัดเย็บเพิ่มเติมเนาะใช้ผ้าแค่หนึ่งชิ้น ใช้ผ้าแค่หนึ่งชิ้นค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะ คุณลูกค้านะคะ ชอบชุดเดรสมินิเดรสน่ารักน่ารักนะคะ ที่นุ่มสวมใส่รูปแบบไหน คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะตอนนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตสีผ้าใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าคะซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ สนใจสั่งซื้อเนาะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าไม่แน่ใจ คุณลูกค้าซื้อเป็นคู่แบบนี้ไปได้เลย คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย คุณลูกค้าก็จะได้นะคะความยาวที่มากขึ้นนะคะ ความยาวแขนอะไรเงี้ย คุณลูกค้าซื้อ สอง ผืนเนาะถ้าสั่งซื้อ สอง ผืนวันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้าคุณลูกค้ารับเป็นเซตโปรค่ะ เซตโปรสี่ผืนแถม หนึ่ง ผืนใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าเซตโปรนะสี่แถมหนึ่งจ่ายเพียงแค่ แปดร้อย บาท คุณลูกค้าขาจ่ายเพียงแค่ แปดร้อย บาท และที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มมีนะคะถุงผ้าบิดช็อปแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่รับหนึ่งเซตวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะถุงผ้าบิดช็อปฟรีไปอีกหนึ่งใบด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย และขอบอกก่อนว่าเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้แหละค่ะ คุณพี่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ กับงานผ้าไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่ไงนะคะ เป็นผ้าสีเดียวกันกับที่นุ่มนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสในวันนี้คุณลูกค้าขาอันนี้จะเป็นเฉดสีเหลืองนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสี่ผืนแถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วย แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรคละสีมาให้เลยนะ ขอเพียงแค่ไม่ให้ซ้ำกันโอเคไหมห้าผืนนะคะ เอาแบบว่าสวยไม่ซ้ำเลยนะคะ ได้เลยจากคุณพี่จ๋าเดี๋ยวนุ่มจัดให้นะคะเผื่อคุณลูกค้าซื้อไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณของทำไปจัดทำเป็นของชำร่วยงานแต่งเนาะของชำร่วยนะคะ งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่อะไรใด ๆ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้คุณพี่ทุกๆชิ้นด้วย คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้